สวัสดีชาวเสนาแห่งอาณาจักรมังงะทุกท่านด้วยนะคะ ตอนนี้ทุกคนอยู่กับช่อง Ling&Ko senamanga นะคะ ตอนนี้เราอยู่กับมังงะเรื่องเกมเสน่หาของคุณชายเถาลู่นะคะ แล้วก็ต้องขอขอบคุณเพจผู้แปลนั้นก็คือเพจกีวีมังงะสบายๆนะคะ เดี๋ยวอาจจะแปะลิงก์ไว้ใต้คลิปนี้เนาะ เอาละถ้าทุกคนพร้อมกันแล้วก็ไปกันเลย โลกใบนี้มันช่างประหลาดเหลือเกิน อย่างคืนนี้อยู่ๆด้ายแดงก็ได้ผูกมัดคนสองคนไว้ด้วยกัน เรื่องมันก็เลยเริ่มต้นตั้งแต่ โรงแรมหลันเหมย ฉันชื่อโม่ซูฉิง ฉันเป็นนักข่าวของสำนักข่าวอิลิมาว เมื่อหนึ่งชั่วโมงก่อนหน้านี้ฉันมาที่โรงแรมนี้เพื่อสัมภาษณ์ดาราชื่อดังอย่างกวนจื่อซวน แต่กลับเจอแฟนของฉันยืนกอดกับน้องสาวฉัน แล้วก็เดินจูงมือกันเข้าโรงแรมไป ฮะ ผู้ชายสันดานแบบนี้มันคู่ควรที่จะอยู่เคียงข้างฉันตรงไหนกันวะ คบกันมาตั้งเจ็ดปี ที่แท้ฉันก็เลี้ยงงูพิษไว้ข้างกายนี่เอง แต่สุดท้ายฉันกลับไม่กล้าที่จะโวยวายออกไปเลยสักนิด ฉันนี่มันอ่อนแอจริงๆ ตอนนั้นฉันโมโหจนขนาดสติ รู้ตัวอีกทีก็ดื่มไปเยอะมากแล้ว ห้องน้ำอยู่ไหนเนี่ย ห้องน้ำเหรอ ทำไมถึงได้เป็นทางเดินอีกแล้วล่ะ ทำไมห้องที่นี่มันถึงได้เหมือนกันไปหมดแบบนี้ นี่ฉันหลงทางแล้วใช่ไหม <coughs> ถ้ายัง ถ้าขืนยังหาห้องน้ำไม่เจอแล้วก็ หญิงสาวคนหนึ่งที่เมาสลบ จน สลบคาห้องน้ำ ข่าวด่วนเตือนภัยสาวเที่ยวกลางคืนเพียงลำพัง สาววัยรุ่นที่โดนผู้ชาย เทกลางผับเธอได้อ้วกออกมาเป็นทางยาวสามเมตร ในฐานะที่ฉันเป็นนักข่าวมืออาชีพ ฉันก็รู้ได้ทันทีว่าถ้าเกิดเหตุการณ์แบบนั้นขึ้น การพาดหัวข่าวของฉันในวันพรุ่งนี้มันจะเป็นยังไง ถ้าเป็นแบบนี้ มีหวังฉันได้จบอาชีพนักข่าวก่อนวัยอันควรแน่ ในสถานการณ์แบบนี้นะคำว่าอกหักมันยังน้อยไปสำหรับฉันเลย ฉันจะปล่อยให้มันเป็นแบบนี้ไปไม่ได้ ฉันต้องรีบหาห้องน้ำให้เจอ แปลกจัง ทำไมแถวนี้ไม่มีคนเลยล่ะ อย่างน้อยก็ช่วยสัก คนเพื่อจะได้ช่วยฉันหาห้องน้ำหน่อยก็ยังดี คุณเป็นไรไหมครับ อืม แสบตามาก ขอโทษค่ะ ฉันแค่หลงทางเท่านั้นเอง ไม่ได้ตั้งใจจะเข้ามาในนี้ เออ ฉันขอ ฉันรบกวนขอเข้าห้องน้ำในห้องคุณหน่อยได้ไหมคะ ฉันขอร้องล่ะ เธอเองเหรอ เจ็ดปีมาแล้ว ฉันได้พบเธออีกครั้งแล้วจริงๆเหรอ ไม่ทราบว่าคุณชื่อ โมซูฉิงค่ะ เธอนี่เอง นี่มันราวกับฟ้าลิขิตให้เรากลับมาเจอกันอีกครั้งเลย คุณ เอ๊ะ ห้องน้ำอยู่ไหน ไม่ไหวแล้ว ฉันกั้นไม่ไหวแล้ว
誰かの声がする。
เอ๊ะเอ๊ะ
誰かが言っている。日の光が少しずつ空気を。
เอ๊ะ นี่มันอะไรกันเนี่ย ในที่สุดก็อ้วกออกมาจนได้สบายจัง อย่านานบนกองอ้วกแบบนั้นสิ วุ่นวายจริงๆ ทำไมถึงได้เมาขนาดนี้นะ ไม่ได้เจอกันตั้งเจ็ดปีกลับมาเจอกันทั้งทีก็อยู่ในสภาพนี้เนี่ยนะ ทำไมฉัน ทำไมถึงทำกับฉันแบบนี้ อย่าทิ้งฉันไปเลยนะ อกหักมาเองเหรอ โม่ซูฉิง ครั้งนี้ฉันจะไม่ปล่อยให้เธอหนีไปได้อีกแน่ เอ๊ะ ปวดหัวจัง นี่ฉันอยู่ที่ไหนเนี่ย เมื่อคืนฉันดื่มเยอะไปหน่อยหลังจากนั้นก็ หรือว่า อะไรเนี่ย ตื่นแล้วเหรอ แต่บ้าแกทำอะไรฉันเนี่ยอย่าเข้ามานะ
誰かの声がする。
คุณไม่ต้องตกใจหรอกไม่มีอะไรเกิดขึ้นทั้งนั้น
日の光が少しずつ
ยังจะบอกว่าไม่มีอะไรเกิดขึ้นอีกแล้วงั้นเหรอ เสื้อผ้าของฉันก็โดนนาย โดน ฉันจะโทรเรียกตำรวจมาจับนายเดี๋ยวนี้ไอ้โรคจิตเตรียมตัวไว้เลย แกเจอดีแน่ เมื่อคืนคุณก็เมามากแล้วก็เข้ามาในห้องผมเองต่างหากล่ะ แถมยังอ้วกไว้กองหนึ่งด้วยผมไม่มีทางเลือกก็เลย ถ้าคุณไม่เชื่อผม ผมพาไปดูกล้องวงจรปิดของโรงแรมก็ได้นะ จะได้เคลียร์ๆเลย แต่ว่าสิ่งที่ผมทำลงไปมันก็ไม่ถูก ผมก็ควรจะขอโทษคุณด้วย ผมไม่ใช่คนฉวยโอกาสแบบที่คุณคิดแน่นอน ผมจะรับผิดชอบคุณเอง หืม เพราะงั้นเราสองคนมาแต่งงานกันเถอะ ชีวิตของคุณ ได้ถูกกำหนดหมด ด้วยโชคชะตา เรื่องราวมันได้เริ่มขึ้นแล้วกันแต่งงานกระทันหัน
誰かをずっと呼んでいる。
ก็จบกันไปแล้วนะคะสำหรับมังงะเรื่องเกมเสน่หาของคุณชายเถาลู่ อี พี หนึ่งนะคะ แล้วก็ถ้าแอดอ่านผิดตรงไหนไม่ได้อ่านคำตรงไหนหรือว่าออกเสียงคำไหนผิดแอดก็ต้องขอโทษขอโพยในที่นี้ด้วยนะคะ แล้วก็ สำหรับคลิปเอ้ยถ้าชอบคลิปนี้ โอ้ยจะลืมพูดอะไรนักหนาเนี่ย สำหรับคลิปนี้ก็ ก็แบบว่าถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืม กดไลค์ กดแชร์ กดติดตามและกดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ของแอนนะคะ เอาล่ะถ้าทุกคนพร้อมกันแล้วกลับไปกันเลย